สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับโค้ชชัยครับผมวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการวางผังองค์กรนะครับ เริ่มจากตัวเรานะครับเมื่อเราสมัครแล้วเนี่ยทีเนี้ยแล้ว โอเคแน่นอนเวลาเราสมัครเนี่ย upline เราเป็นคนวางให้แต่พอเราสมัครเสร็จแล้วเราไปชวนเพื่อนมาสมัครเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเราจะวางยังไงนะครับมาดูกันเลยนะครับมีสองแบบครับผม แบบแรกนะครับก็คือสมัครแบบลงหนึ่งรหัสนะครับกับแบบที่สองก็คือลงสามรหัสทีนี้มาดูลงหนึ่งรหัสก่อนนะครับอ่ะ นะครับเริ่มต้นจากตัวเรานะครับ ลงทุนสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เห็นไหมครับเราทีนี้ พอเราลงแล้วเนี่ยเรามีรหัสเรียบร้อยนะครับมีแพ็กเกจเรียบร้อยนะครับแพ็กเกจสามเจ็ดห้าก็คือแพ็กเกจ Diamond นะครับทีนี้เราก็สามารถที่จะแนะนำคนอื่นได้สมมติเราแนะนำนาย A มานะครับเราควรจะเอานาย A ไปวางไว้ตรงไหนครับเอาวางไว้ตรงนี้เลย นี่นาย A นะครับแน่นอนครับในลงทุนสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท นะครับและเราเป็นผู้แนะนำครับ จากนั้นถ้าได้นาย B มา ก็วางตรงนี้เลย นะครับและเราเป็นผู้แนะนำ นี่คือการวางผังนะครับ ถ้าเราเจอนาย A กับนาย B นาย A กับนาย B เป็นคนที่ถูกต้องนะครับเป็นคนที่อยากมีรายได้เป็นคนที่มีทุนสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับและสามารถไปบอกคนอื่นได้ ถ้ามีสามข้อนี้นะครับนาย A ก็จะมี คนของเขาอีกทีหนึ่งถูกไหมครับ เขาเป็นคนแนะนำ ทีนี้ ระบบเครือข่ายมันจะเกิดขึ้นแล้วทีนี้ นาย B ก็ไปแนะนำมาสองคนปุ๊บ นะครับเขาเป็นคนแนะนำ เรานะครับเรามีหน้าที่ดูแลแล้วทีนี้ แล้วนาย A เขาก็ไปหาสองคนที่ถูกต้องเหมือนกัน นาย B ก็ไปหาสองคนที่ถูกต้องมันก็จะเกิดลงไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เห็นไหมครับ ระบบเครือข่ายมันก็จะเกิดขึ้นเห็นไหมครับ มันก็จะเกิดขึ้นลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะทุกคน หาแค่สองคนครับที่ลงทุนสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทได้ที่อยากมีรายได้ที่สามารถไปบอกคนอื่นได้เห็นไหมครับ เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นลงไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ ระบบเครือข่ายมันก็จะเกิดขึ้นจากตัวเราที่ลงทุนสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนี่แหละครับเห็นไหมครับ นี่คือวิธีการวางผังครับแบบง่ายๆเราเนี่ยตัวเราเมื่อเกิดองค์กรเกิดขึ้นแบบนี้แล้วนะครับเราต้องเรียนรู้ครับเราต้องดูว่าองค์กรของเราเป็นยังไงบ้างเราตอบคำถามเขาได้ไหมถ้าเขาอยากรู้ว่า สินค้ามีอะไรบ้างถ้าเขาอยากรู้ว่าแผนเป็นยังไงถ้าเขาอยากรู้ว่าจะต้องชวนเพื่อนยังไงนะครับแบบฟอร์มมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเราต้องบอกลูกทีมได้เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องเรียนรู้หลังจากที่มีองค์กรเกิดขึ้นนะครับและนี่ก็คือแบบที่หนึ่งครับในการวางผังองค์กร นะครับ อ่าทีนี้มาดูแบบที่สองครับผมนะครับแบบที่สองนี่ครับก็คือ แบบแรกเราลงหนึ่งรหัสนะครับแบบที่สองเนี่ยเราสามารถลงได้ถึงสามรหัสนี่คือกรณีที่ อาจจะมีทุน คนที่อาจจะมีทุนหน่อยนะครับลงสามรหัสมันได้เปรียบตรงไหนก็มีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าแค่นั้นเองนะครับเอามาดูครับ เห็นไหมครับ ตัวเราครับทั้งสามรหัสเลยเราสามารถสมัครได้หนึ่ง สอง สาม สามรหัสครับ สามรหัสเนี้ยลงทุนรหัสละสามเจ็ดห้านะครับแต่ทีนี้เวลาเราไปชวนเพื่อนนะครับเวลาเราไปชวนเพื่อนเนี่ยเพื่อนจะลงหนึ่งรหัสหรือสามรหัสก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเราอย่างงงนะครับ เรานะครับสมมติว่าเราไปแนะนำแนะนำเพื่อนนะครับแนะนำนาย A นะครับนาย A อีกแล้ว นี่เลยครับ ลงสามเจ็ดห้า เริ่มจากตรงนี้ นาย A ลงหนึ่งรหัส แล้วถ้าเราไปแนะนำนาย B นะครับ แล้วนาย B ลง สามรหัสครับ เราก็ต่อไปอย่างนี้ได้เลย นะครับ ทีนี้ สามรหัสนะครับเราเนี่ยรหัสที่หนึ่งเนี่ยจะต้องเป็นคนแนะนำนะครับนี่รหัสที่หนึ่งนะครับนี่รหัสที่สอง อันนี้คือรหัสที่สาม แนะนำรหัสที่สามทำแบบนี้นะครับ ส่วนเวลาเราไปแนะนำนาย B มานะครับให้รหัสที่สามเนี่ยเป็นผู้แนะนำครับนี่ อย่างนี้ครับ เพราะอะไรนาย B เนี่ยเอ้ยรหัสที่สามเนี่ย จะได้ค่าแนะนำในชั้นลูก ส่วนรหัสที่หนึ่งได้ค่าแนะนำในชั้นหลานครับ อันนี้ก็เช่นกันครับ ถ้า แนะนำนาย A มานะครับให้รหัสที่สองครับเป็นผู้แนะนำรหัสที่สองจะได้ค่าแนะนำในชั้นลูกส่วนชั้นหลานมันจะขึ้นมาอยู่ที่รหัสที่หนึ่งครับเราจะเก็บทุกเม็ดได้เลยนะครับ เห็นไหมครับแล้วถ้าเราได้คนมาอีกครับ เราก็สมมุติได้นายกอไก่มานะครับ ลงตรงนี้ครับ เราเล่นซ้ายขวาของรหัสที่สองกับซ้ายขวาของรหัสที่สามครับนายกอไก่ ลงสามเจ็ดห้า หรือนายกอไก่จะลงสามรหัสก็แล้วแต่ครับ อย่างงนะครับ พอรหัสมันยิ่งเยอะเดี๋ยวจะงงนะครับฝึกเขียนเยอะๆครับจะได้ไม่งง ถ้าเราได้คนมาอีกในขอไข่นะครับลงตรงนี้ครับ ขอไข่อาจจะลงรหัสเดียวครับสามเจ็ดห้า เราโฟกัสที่ซ้ายขวาแล้วก็ ซ้ายขวาของเม็ดที่สองแล้วก็ ซ้ายขวาของเม็ดที่สาม เราเล่นสี่เส้นเลยครับถ้า เราลงสามรหัส เราจะมีรายได้เป็นสามเท่าตัวครับ นี่คือความแตกต่างระหว่างหนึ่งรหัสกับสามรหัส แต่เวลาเริ่มต้นเนี่ยเวลาเราพูดกันเนี่ยเราจะพูดที่หนึ่งรหัสสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแต่เวลาเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเราต้องบอก เพราะแต่ละคนมีมีเขาเรียกอะไรมีพื้นฐานไม่เหมือนกันนะครับบางคนมองเห็นปุ๊บอุ้ยลงสามรหัสดีกว่านะครับแต่ถ้าจะลงหนึ่งรหัสก่อนก็ได้แล้วมาเพิ่มทีหลังก็ได้นะครับโอเคนี่คือแบบที่สองนะครับในการวางผัง ก็คือถ้าเรามีสามรหัสแล้วเนี่ยมันจะงงนิดนึงนะครับแต่ยิ่งงง ยิ่งได้ตังค์ครับ ตังค์จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมโอเคและนี่ก็คือนะครับตัวอย่างนะครับในการวางผังองค์กรนะครับถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าสงสัยหรืองงเนี่ยสามารถถามผู้แนะนำของท่านได้นะครับหรือถาม upline นะครับหรือถามในกลุ่มก็ได้นะครับได้หมดเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ